สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวริน in Finland ค่ะ มาทักทายกันเช่นเคยนะคะเพื่อนๆจ้า วันนี้สาวรินอยู่ที่บ้านพักตากอากาศ ของพ่อปู่กับแม่ย่านะคะเพื่อนๆมันก็ห่างจากที่สาวรินอยู่บ้านที่สาวรินอยู่นะจ๊ะเพื่อนโอ้โหหลายหลายร้อยกิโลเมตรอยู่จ้ะ ขับรถมาจากบ้านที่สาวรินอยู่ในเมืองก็จะประมาณเกือบ4 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนั่งรถ มานะนั่งรถยนต์มานะ ไกลอยู่จ้ะเพื่อนๆมันอยู่ติดทะเลสาบเนาะ บ้านพักตากอากาศไม่ปู่พ่อปู่แม่ย่าโอ้โหไกลไกลโพดโพพี่น้องจ้า ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวจะไปตกปลากันจ้ะ อันนี้ก็คือ บ้านพักตากอากาศของพ่อปู่แม่ย่าน่าอยู่มากจ้ะ หลังใหญ่จ้ะเพื่อนๆอยู่ได้หลายคนเลยจ้ะอยู่แบบครอบครัวใหญ่ๆก็ได้นะสองครอบครัวก็ได้จ้ะ อันนี้ก็จะคือแบบแม่น้ำ ต้นบลูเบอรี่ก็จะอยู่ริมแม่น้ำเลยจ้ะ ตรงนี้เอาไว้ตกปลาเล่นนะเพื่อนนะเอาไว้อาบน้ำหลังจากซาวน่า วันนี้น้ำนิ่งๆนะเพื่อนๆไม่ลมไม่ค่อยแรงจ้ะอากาศดีมากเลยวันนี้เพื่อนๆน้ำใสกิ๊ก ตอนเย็นเราก็จะซาวน่าแล้วก็มา ว่ายน้ำกันตรงนี้จ้ะ ตอนเย็นๆเนาะตกปลาเล่นๆชิวๆแต่ถ้าอยากได้ปลาตัวใหญ่เราต้องไปทะเลสาบที่มันแบบแม่น้ำกว้างๆนั่นเพื่อนนะ ตรงนี้เราจะไม่ตกเล่นๆเราจะไปอีกที่ที่หนึ่งจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อปู่เขาจะพา สาวรินกับสามี ไปตกปลาจ้ะเพื่อนๆวันนี้แดดดีน้ำนิ่งน่าจะได้ปลาอยู่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันไปลุ้นกันว่าเราจะตกปลากันได้หรือเปล่าวันนี้เราไป3 คนนะ พ่อปู่สามีกับสาวรินนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้น้ำใสมากเลยอากาศดีเวอร์จ้ะวันนี้ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่สามี สาวรินนางจะตกปลาตอนนี้เราก็เริ่มล่องเรือออกไปแล้ว พ่อปู่เป็นคนขับ
Joo, tää menee joku 2 metriin
เครื่อง ขับ เรือนะคะ เรือยนต์นะคะ พ่อปู่อายุก็80กว่าแล้วนะเพื่อนๆแต่นางแข็งแรงมากจ้ะ พ่อปู่เป็นคนแข็งแรงมากเลย บางคน80กว่านี่แบบโหนอนอยู่บ้านแล้วนะซมอยู่บ้านแล้วนะเนี่ยเห็นไหม พ่อปู่แกยังแบบตกปลา ใส่แบบ หาปูหาปลากินนะเพื่อนๆวิถีชีวิตคนที่แบบว่าอยู่บ้านพักตากอากาศติดแม่น้ำติดทะเลสาบก็หาปลาจ้ะเพื่อนๆ หาปลาไปกินช่วงหน้าหนาวเนาะ อันนี้ สามีก็กำลังเตรียมจะเหวี่ยงเบ็ดนะเพื่อนนะ ถ้าไปลึกหน่อยพ่อปู่เขาก็จะขับเครื่องให้แบบว่าไปไกลๆหน่อย เพื่อจะเหวี่ยงเบ็ด ได้ไกลๆนะเพื่อนนะ แต่เหวี่ยงเบ็ดไม่ค่อยได้นะพูดถึงอะเคยมากับสามีหลายครั้งแล้ว นางไม่เคยได้ปลาเลยจ้ะ <laughs> งงมากเลย เบ็ดก็น่าสนใจอยู่นะแบบพูดถึงว่าตัวปลาที่เอามาล่อปลานะเวลาเขาเหวี่ยงเบ็ดนั้นเพื่อน หลากหลายสีสันนะแต่งงมากปลาไม่กินเหยื่อเลยเพื่อนๆ หรือเป็นเพราะว่าสาวลินมาด้วยนะทำบุญไม่ขึ้นเอ้ยไม่ใช่ทำบาปไม่ขึ้น <laughs> ทำบาปทำบาปบ่ลง <laughs> ทำบาปไม่ขึ้นนะเพื่อนๆเวลามากับสามีทีไรไม่เคยเห็นสามีได้ปลาแบบตัวใหญ่ๆมาโชว์สักที นางก็จะเหวี่ยงแล้วก็นี่แหละให้พ่อปู่ขับเรือไปแล้ว ก็จะให้แบบว่าสายเบ็ดจะลากไปนั่นเลยนะ ตอนนี้พ่อปู่ก็ชะลอ เดี๋ยวขับเร็วเดี๋ยวขับช้าเพื่อจะให้สามีสาวรินเขาแบบตกปลา พ่อปู่ก็จะเป็นแบบคนขับเรือ นางรู้ว่าตรงไหนมีปลาไงนางเป็นเจ้าถิ่นนะเพื่อนนะ พ่อปู่เป็นเจ้าถิ่น นางพาไปไหนเราก็ไปตามนั้นเลยจ้ะ โอ้ย
Ahvoja on kuin mato.
อยากจะบอกว่านั่งเป็นชั่วโมงตอนนี้ปลาก็ไม่กินเหยื่อนะเพื่อนๆคืองงมากเลย
Kyllähän niitä tulee yleensä
ทำบาปไม่ขึ้นจริงๆเนาะเรานี่ หรือยังไงเราก็คอยดูตอนต่อไปเนาะตอนนี้มันยังไม่มานะปลา มีแต่ปลาตัวใหญ่ตัวเดียวนั่งอยู่บนเรือ <laughs> ปลาตัวเล็กตัวน้อยไม่กล้ามาเลยเพื่อนๆสงสัยกลัวเราหรือเปล่าว่า ปลาตัวใหญ่มาปลาเล็กถอยหมดเลย
Joutsen.
รอแล้วรอเล่านะเพื่อนๆนะ มาหรือยังเอ่ยปลาปลาปลามาสิมา วันนี้น้ำนิ่งน้ำนิ่งเพื่อนๆ เวลาอยู่กลางแม่น้ำลึกๆนะเพื่อนๆนะสาวลินจะกลัวมากเลยจ้ะ กลัวอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะเพื่อนนะ ยิ่งเวลาลมพัดแล้วก็น้ำมันจะ เป็นคลื่นนะเพื่อนนะแล้วมันจะมืดมาเลยนะ แล้วแบบแม่น้ำใต้แม่น้ำแม่งโคตรมืดเลยเพื่อน มืดจนน่ากลัวนะไม่รู้อะไรอยู่ข้างล่างเราก็ไม่รู้เนาะ ขนาดใส่ เสื้อชูชีพแล้วนะก็ยังกลัวนะ ได้หรือยังคุณพี่ โอ้โหนั่งนานมากเพื่อนๆนี่พ่อปู่พาซิ่งไปหาที่อื่นฮะ ไปหาที่ที่มันน่าจะมีปลา พ่อปู่รู้เนาะนางรู้ว่าตรงไหนมีปลาเนาะเราก็ไปตาม ที่นางพาไปนั่นนะจ๊ะ ตอนนี้รู้สึกว่าสามีจะได้ปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ได้แล้วเพื่อนๆ โอ้ ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว ปลาตัวแรกของเรานะเพื่อนๆนะ ตั้งแต่เราถกมานี่เป็นชั่วโมงกว่าแล้วเพื่อนนั่งเรือ มาเป็นชั่วโมง
Tämä on ihan hyvän kokoinen.
พ่อปู่เซียน <laughs> เซียนแกะปลา อันนี้มันชื่อปลาอะเวนนะจ๊ะเพื่อนๆ ภาษาฟินนะ Finnish นะ
Useampa koukku, ettei saa
ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นปลาหมอนั่นแหละจ้ะ มันจะรูป ร่างคล้ายปลาหมอแล้วก็หนังมันจะหนาๆ
Koukkuja on niin paljon, että
เกล็ดหนาๆเพื่อนๆแล้วก็อู้หนาหมดเลยจ้ะ
Tää nialas sen on
<laughs> ทั้งตัวนะมันเหมือนปลาหมอบ้านเราอะจ้ะ เปรียบเทียบก็ปลาหมอบ้านเราอะ ชื่อปลาอะเวนนะจ๊ะ ปลาภาษา Finnish นะจ๊ะเพื่อน ภาษาฟินเนาะ โอ้อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้สามีได้ตัวที่สองนะเพื่อนนะ นี่ตัวใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนหน้านี้ตัวเล็กหน่อยเนาะ
Ei. Oti.
ตัวนี้ใหญ่ อ๋อ ขอถ่ายหน่อยนะคะ คุณสามี โยนไปถัง เลยตุ้มตาม
Oi, ukkis. Mitä Jyrki sai?
ตอนนี้ปลาเริ่มมาแล้วเพื่อนๆเราเริ่มได้ปลามาเรื่อยๆแล้ว
Oo, sinäkin sai ison kalan.
Siellä on kato toinen kala
โอเค ได้อีกแล้ว
suussa.
ขอถ่ายหน่อยนะคะ คุณสามี
Pikkukala suussa.
Niin näin.
โห นั่งเป็นชั่วโมงกว่าก็จะได้ปลา พ่อปู่ก็ย้ายที่ให้ตลอดเลยจะเห็นไหม น้ำพออยู่ เรามาลึก
Oho.
พอลึกๆหน่อย น้ำมันจะมืดๆนั่นเพื่อนนะ ทะเลสาบมันจะมืดน่ากลัวมากเลย มองลงไปนี่ไม่เห็นอะไรเลยนะเพื่อน
Ukki voi.
มันจะมืดเลย พอได้อีกแล้วเพื่อนดิดูดิ
Mitä?
เห็นปะ
Näytä, näytä.
โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่ ขึ้นมาหน่อยนะ
Eikö ahven?
โอ้โห
Kuha vai?
เริ่มแล้ว ปลาเริ่มมาแล้ว ปลาเริ่มมากินเหยื่อแล้วเพื่อน
Miksi?
นี่ ตอนนี้เราก็เริ่มได้หลายตัวแล้วเห็นไหม โอ้โห นี่ตัวเป้งมากเลย โอ้โห ตัวนี้ครึ่งกิโลได้นะเพื่อนนะ เนี่ย ตัวมันใหญ่นะ สองตัวเราได้สองตัวที่ใหญ่ๆที่แบบเห็นเลยว่าใหญ่มากเลย นี่เห็นไหม วันนี้ก็ไม่เสียเที่ยวนะ ปกติจะมาเสียเที่ยวตลอดเลยจ้ะ <laughs> แต่เที่ยวนี้ โอ้โห ใหญ่ด้วย แล้วก็ได้เยอะด้วย
Maha auki.
พอมาถึงนะคะ บ้านพักตากอากาศ พ่อปู่ก็จะสอนวิธีทำปลานะคะเพื่อน
Sitten tosta.
นางก็จะบอกนะปลามาดูดิ อย่างงู้นอย่างนี้ ตัดให้ ดู
Tämän kokoiset kalat mä aina nyljen.
ก็คือ วิ ถีชาว ประมงเพื่อนๆที่แบบอยู่ใกล้แม่น้ำเนาะ
Tästä näin.
Mm.
หาแต่ปลากินจ้ะ เป็นอาหารที่แบบเลิศเลอ perfect ที่สุดแล้วหาได้ตามแม่น้ำอยู่เรื่อยๆเนาะ
Noin. Sitten tästä näin.
Joo.
นางก็จะบอ กว่า
Tästä otetaan kiinni näin.
เอานี่ นะตัดกรรไกรแบบนี้แบบนี้นะ เพราะว่าปลานี่มันหนังหนาเนาะ มันต้องแบบทำแบบนี้แบบนี้ เอาขี้เอาหนังออกอย่างนี้นะ ลอกออกอย่างนี้นะ
Auttaako?
ฉีกออกอย่างนี้นะ เห็นไหม แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็เสร็จ นางว่า น่ะเห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหมเกลี้ยงเลยมีแต่เนื้อปลา
Tämmönen.
ขี้หัวหนังหายหมดแล้วนะบอกว่า
Se ei kestä kauan.
เนี่ยทำแบบนี้นะปลาเนี่ยโอเคค่ะขอบคุณ ค่ะที่บอกค่ะ
Tämän kokoiset kalat mä oon nylkinyt kaikki.
ประมาณนี้นะ คะพ่อปู่บอกนี่แหละปลาเรา
No ne minä
เสร็จแล้ววันนี้อาหารของเราก็ไม่พ้นปลานะเพื่อนนะเมนูก็สเต็กปลาปลาที่เราหามาได้นั่นแหละจ้ะ นี่ก็จะมีสลัดมีนู่นนี่นั่นเครื่องเคียงนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ เมนู เลิศรสของเราวันนี้ก็มีซอสเห็ดนะคะเห็ดมันปูนี่แหละจ้ะ โอเคน่ากินมากค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลินด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย